Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother.
Number eight, Number ten, Zlatan Ibrahimovic. Here's the starting lineup for Tottenham Hotspur. Number one, Hugo Lloris.
และนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และนี่คือทีมทอตแนมฮอตสเปอร์ครับ เกมเริ่มแล้วครับทอตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายเกมลุกเริ่มเล่น
ลูกากู
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
ลูกากู
เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับน่าจะได้เลยครับลูกนี้
ลูกากู
โอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอดนายทวารจริงๆครับ ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับและเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
ซิโซโก้
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก
พยายามพาบอลเก็บขึ้นไปแล้วครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
ลูกากู สลาตันอิบราฮิโมวิช
ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ต้องให้เครดิตเลยนะครับว่าเกมรุกของพวกเขายอดเยี่ยมจริงๆครับสามารถทำประตูเพิ่มได้อีกแล้วครับ
And the goal scorer for Manchester United in the twentieth minute, number ten,
ซิโซโก้ ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก
Zlatan Ibrahimovic.
พยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ
และนี่เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกท่านคุ้นเคย
Goal for Manchester United in the twenty-fifth minute, number eight, Mata.
ซิโซโก้ ควนมาต้า ซิโซโก้
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
ซิโซโก้
อ่าเราพยายามที่จะตักบอล ลอยขึ้นสูงไปนะครับแต่ไม่สูงพอ เราน่าจะผ่านไปได้นะครับ และจังหวะ ตูพุ่งไว้ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลยลูกแต่มุมลูกนี้อันตรายสำหรับสเปอร์อยู่เหมือนกันครับ
ซิโซโก้
และก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับน่าจะทดสองนาทีครับ และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ